สวัสดีตอนเช้ากันด้วยกับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านนะครับถือว่าเป็นเช้าที่สดใสแล้วกันนะครับมีรายงานข่าวของกรีนวูดครับมาพูดถึงนะครับเพราะว่ามีรายงานบอกว่าตราหมีแอตมาดริดสนใจกรีนวูดจริงๆแต่ไม่พร้อมจ่าย60ล้านยูโรนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบนะครับบอกเลยว่าตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับต้องการอยากได้ตัวเมสันกรีนวูดมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ไม่โอเคกับราคาที่แมนยูคาดหวังเอาไว้นะ กรีนวูดเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างดีแล้วก็น่าประทับใจระหว่างการเล่นยืมตัวที่เกตาเฟ่และคาดว่าแมนยูจะขายเขาออกไปในตอนซัมเมอร์นี้นะครับ โดยตอนนี้ครับรายงานจากเดปอร์ติโบก็บอกว่ากรีนวูดมีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมากๆหนึ่งในนั้นก็คือแอตเลติโกมาดริดนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตราหมีแอตมาดริดเองไม่เต็มใจจ่ายค่าตัวของกรีนวูดตามที่แมนยูต้องการอยู่ที่ประมาณ 51.3 ล้านปอนด์ถ้าเป็นเงินยูโรก็ประมาณ 60 ล้านยูโรนะครับเนื่องจากพวกเขามองว่าเป็นราคาที่อาจจะสูงเกินไปก็ได้ ศูนย์หน้าวัย 22 ปีอย่างกรีนวูดครับลงสนามไป 27 เกมในลาลิก้าและก็โกปาเดเรพร้อมยิงไป 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหตราหมีอยากจะได้ แต่ว่าไม่พร้อมจ่ายในระดับ 60 ล้านยูโรนะครับสำหรับไม้เขียวกรีนวูดก็ต้องมาตามครับถ้าบาซ่าอยากได้ล่ะ บาซ่าพร้อมทุ่มหรือเปล่านะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ60 ล้านยูโรไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับอนาคตของไม้เขียวเมสันกรีนวูดจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมน่าสนใจมากๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ต้องตามกันวันต่อวันเลยทีเดียว